สวัสดีค่ะ พี่ป่านได้ยินไหมเอ่ย
ลืมเปิดไมค์
<laughs> ก็ว่าเอ๊ะทำไมเราถึงไม่ได้ยินเสียงพี่ป่านเลยนะคะ
สวัสดีทุก ค น ฮัลโหลมาแล้วค่ะมาแล้วสองจิ๊บมาแล้วค่ะป่านค่ะ
อ่ากลับมาพบ วาวาค่ะ
โอเคค่ะวันนี้เรากลับมาเจอกันนะคะหกโมงครึ่งเหมือนเดิมกับสองซิปเมาการเงินค่ะ เนาะแล้วก็วันนี้ต้องบอกว่าหัวข้อที่เราเลือกมานะคะแบบเป๊ะปังแล้วก็แบบปัวมากเพราะว่าเป็นอะไรที่ topic นะผมเชื่อว่าหลายๆคนจะแบบรู้สึกว่ามันจะเป็นประเด็นที่มันเลือกยากจริงๆเนาะกับการที่เราจะเลือกเอาเงินของเราไปอยู่ในเครื่องมือตัวใดสักตัวหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันละกันเนาะกับหัวข้อที่เราประชาสัมพันธ์ไปแล้วแหละแต่ก่อนที่เราจะเริ่มกันเราก็มีเรื่องอยากจะมาประชาสัมพันธ์เหมือนกันถูกไหมพี่วา
ใช่ค่ะ
โอ้อาจจะเป็นเรื่องที่น่าเศร้านิดนึงนะเพื่อนๆทุกคนนะคะแต่ว่าทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นมักดีขึ้นเสมอนะคะก็ให้พี่วาบอกดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวปันร้องไห้
ได้ค่ะ อุ๊ย <laughs> ก็จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้นะคะ จะเป็นการไลฟ์สดของวาวารอบสุดท้ายนะคะ ที่ทำในเอ่อรายการสองซิสเมาส์การเงินนะคะ เนื่องจากวาวามีธุระ แล้วก็มีความจำเป็นในเรื่องของความงานของวาวาที่เป็นทำส่วนตัวค่ะ ก็เลยอาจจะไม่สามารถมาไลฟ์ในช่วงเวลาตอนเย็นทุกวันพุธหกโมงครึ่งได้แล้วนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่า ไลฟ์นี้จะหายไปนะคะ ยังคงมีอยู่ทุกวันเวลาเดิมนะคะ เอ้ย ทุกวันพุธเวลาเดิมหกโมงครึ่งเหมือนเดิมนะคะ
ทุกวัน
แต่พิเศษกว่าเดิมก็คือพี่ป่านเนี่ยอาจจะมีเกสหลายคนนะคะ มาร่วมชวนคุยชวนเมาเรื่องการเงินเพิ่มมากขึ้นค่ะ ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามพี่ป่านให้ด้วยนะคะ แล้วก็วาวาก็ยังทำเป็นที่ปรึกษาการเงินอยู่นะ ก็คืออยู่ในเพจ No Insure ก็ยังตามได้เหมือนเดิมนะคะ ยังไงก็
ไป
ใช่
ใช่ต้องบอกว่าพี่วาไม่ได้ไปไหน คือก็ยังพี่วาก็ยังจะมาอาจจะแบบแวะเวียนเนาะมาไลฟ์กับสองซิดบ้างนะคะ แต่ก็แค่อาจจะไม่ได้มา
ใช่ค่ะ
วันเหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมานั่นเอง
ถูกต้อง
ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ยังไงฝากติดตามนะคะ พี่วาทางน้องอินชัวด้วยนะคะ แล้วก็ เอ่อ สองซิดเมาส์การเงินยังอยู่วันทุกวันพุธเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นมาเมาส์มอยมาพูดคุยกับป่านได้นะคะ ส่วนจะมีซิดท่านใหม่เป็นใครอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราว่ากันอีกทีแล้วกันดีกว่าเนาะ แต่วันนี้ด้วยความที่มันเป็นวันพิเศษก็แล้วกันนะคะ ต้องบอกนี้เนาะ เราก็ไม่ได้มาแค่สองคนใช่ไหมคะพี่วา วันนี้
ถูกค่ะ
สองซิดต้องผู้ชายมา
วันนี้เรา เรา เรามีเชิญหนุ่มหล่อท่านหนึ่ง <chuckles> นะคะ ที่เป็นที่ปรึกษาการเงินเหมือนกัน
มาเมาส์มอยกับเราด้วยนะ ซึ่งเขารอแบบไม่ไหวแล้ว อยากจะคุยกัน
<chuckles>
มากแล้ว
เขารอ backstage ไม่ไหวแล้วค่ะ
งั้น เปิดเลยดีกว่านะ และขอต้อนรับนะคะ แขกรับเชิญสุดพิเศษของเราค่ะ
สวัสดีครับ เฟรมครับ เห็นเมื่อกี้มีป้ายกันด้วยก็เลยแบบ
<chuckles>
อยากได้บ้าง
นะ มาแล้วนะคะ ก็เป็นน้องเฟรมนั่นเองนะคะ แต่ก่อนอื่นจะเริ่มเดี๋ยวให้เฟรมแนะนำตัวเองนิดนึงก่อนนะคะ ว่าเฟรมเป็นใครเนาะ แบบ เอ่อ เรียนจบมาจากไหน ปัจจุบันทำอะไรอยู่นะคะ เพื่อนๆจะได้รู้จักเฟรมมากขึ้น เชิญค่ะ
ครับ ก็ชื่อเฟรมนะครับ พีรวิทย์ สิริอุดมรัตน์ ก็ปัจจุบันครับเป็นพนักงาน อ่า ประจำอยู่ที่ อ่า เป็นวิศวกรรมเนี่ยแหละ อยู่ในโซนวิศวกรรมอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยแหละ แล้วก็ทำที่ปรึกษาทางการเงินด้วยเนาะ ควบคู่กันไปครับ
แล้วต้องบอกว่าเป็นหนุ่มวิศวะไฟแดงนะพี่วา
โอ
อายุน้อยมา
้
กว่าสนใจเรื่องของการเงินแล้วก็การลงทุนมากๆ เพราะฉะนั้นหัวข้อของวันนี้ของเราเลยต้องเป็นท่านนี้นะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนของเราเนี่ยนะคะ มาให้ความรู้กับเรานิดนึงเนาะ มาแบ่งปันนะคะ ให้กับเพื่อนๆสองซิดของเราด้วยว่า เฮ้ย ไอหัวข้อที่เราแบบบอกกันไปว่ามันเป็นเรื่องที่เหมือนแบบเหมือนไก่กับไข่อ่ะ มัน มันแยกกันไม่ได้ ไม่ค่อยจะได้ว่าแบบจะเลือกอะไรดี มันเหมือนจะดีไปเลยนะคะ กับหัวข้อวันนี้นะพี่วาเนาะ กองทุนรวมนะคะ
ใช่ค่ะ
กับประกันออมทรัพย์เลือกแบบไหนดี เป็นไหม ก่อนหน้านี้
เป็นค่ะพี่ปาน
เป็นพี่วาก็ต้องเป็นไหม เพื่อนๆเป็นกันไหมคะ เป็นกดหนึ่งบอกกันหน่อยได้ไหม ว่าเอ้ย มันเคยมีจังหวะที่แบบมันเลือกไม่ถูกอะ ว่าฉันจะเลือกอะไรดีระหว่างกองทุนรวมกับประกันออมทรัพย์ ถ้ามีกด
คิดหนักเหมือนกันพี่ปาน บอกว่ากดหนึ่งเลย
หนึ่งมาได้ ใช่ไหม ปั่นก็เป็นเหมือนกันเนาะ ฉะนั้นเดี๋ยววันนี้มาทำความรู้จักกับมันก่อนดีกว่าว่าประกัน เอ่อ กองทุนรวมเนาะ กับประกันออมทรัพย์หรือประกันสะสมทรัพย์เนี่ย มันคืออะไร มันดีหรือมันมีข้อจำกัดอย่างไรบ้างนะคะ ก็นั้นเดี๋ยวให้เฟรมอธิบายนิดนึงเนาะใน part ของกองทุนรวมดีกว่าค่ะ
ครับ ก็ได้ครับ เดี๋ยวก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนว่าเมื่อเวลาเราเข้าสู่ช่วงวัยทำงานนะครับ ซึ่งเป็นเขาเรียกเป็นปกติของเหล่ามนุษย์เงินเดือนเนาะที่จะต้องมีการเริ่มเก็บเริ่มออมเงินกัน ทีเนี้ยไม่ว่าเราจะเป็นคนที่อายุมากน้อยเท่าไหร่หรือว่ามีรายได้เยอะหรือมากเท่าไหร่เนาะทุกคนก็จะควรที่จะจัดสรรเงินเนี่ยเข้ามาออมไว้เสมอเนาะแต่ทีเนี้ยสำคัญไปกว่าการออมเลยก็คือการเลือกเครื่องมือในการออมเนาะก็สำคัญไม่แพ้กัน ซึ่งตัวนี้มันต้องขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของเงินแต่ละก้อนของเราด้วยว่า เรามีความรู้ความเข้าใจในในสินทรัพย์ที่เราเอาไปลงทุนหรือเปล่า เนาะ ซึ่งถ้าเป็นในส่วนของกองทุนรวมอะครับก็เดี๋ยวอธิบายในภาพรวมก่อนเนาะกองทุนรวมนี่ก็คือการมันจะเป็นการรวมเงินไว้ในสินทรัพย์ต่างๆตามที่กองทุนเนี่ยเขาได้มีประกาศหรือว่ามีนโยบายเอาไว้ว่าเออเขาจะเอาเงินของเราเนี่ยไปลงทุนในสินทรัพย์อะไรโดยที่เขาจะมีผู้จัดการกองทุนเนี่ยคอยดูแลให้เราทั้งหมดเลย โดยข้อดีของตัว กองทุนเนี่ยมันก็คือมีโอกาสที่เราเนี่ยจะได้รับผลตอบแทนที่สูงเนาะแต่ก็มันก็ต้องมีความเสี่ยงที่ต้องแลกมาที่เราอาจจะเกิดการขาดทุนจากการลงทุนเนาะซึ่งความเสี่ยงตรงเนี้ยมันก็ก็จะขึ้นอยู่กับสินทรัพย์ของเราที่เอาไปลงทุนหรือว่าสินทรัพย์ที่เราเลือกในกองทุนนั้นๆเนาะซึ่งถัดมา ถัดมาเลยก็คือเราเนี่ยมีกองทุนเองอ่ะมันมีสินทรัพย์ให้เลือกหลากหลายเนาะแล้วก็ใช้เงินเริ่มต้นไม่เยอะด้วยแค่บาทเดียวก็ ลงทุนได้แล้ว เนาะ
จริงๆเนาะ
อย่างพวกกองทุนตลาด
มันลงแค่บาทเดียวเฟรมคนมันก็เลยรู้สึกว่าแบบโหมันน่าสนใจอ่ะถูกไหมมันไม่จำเป็นต้องใช้
ครับ ใช่มันน่าสนใจ มันมันเป็นเขาเรียกมันเป็นเครื่องมือที่เรียกว่าเราสามารถช่วยเราสร้างวินัยการออมได้ได้ง่ายๆไม่ยากเนาะเพราะว่ามันใช้เงินเริ่มต้นไม่เยอะ
เออ อืม
อืม
อ่า
อืม
ค่ะ ต่อเลยค่ะ
ครับก็ อ่าอย่างพวกกองทุนรวมตลาดเงินอย่างเงี้ยหรือว่าตราสารหนี้พวกเนี้ยมันก็จะเอาไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มันมีความเสี่ยงต่ำเนาะเช่นเช่นพวกพันธบัตรหรือก็หุ้นกู้ระยะสั้นระยะยาวเนาะตรงเนี้ยมันก็จะเหมาะกับตัว
อือฮึ
อ่าเอาไว้เก็บเงินพักเงินหรือว่า สะสมเงินในระยะสั้นส่วนกองทุนรวมหุ้นเนี่ยอันเนี้ยมันก็จะมีความเสี่ยงสูงหน่อยเนาะแต่ว่าผลตอบแทนที่ได้เนี่ยมันก็จะสูงตาม
อืม
ดังนั้นเองเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกองทุนอะไรก็ตามอะครับเราต้องเข้าใจในสินทรัพย์ที่เราจะเอาไปลงทุนก่อนถ้าเป็นหุ้นเราก็ควรที่จะดูในเรื่องของความผันผวน กลุ่มหุ้นที่อ่ะตอนนี้อันไหนเป็น megatrend อันไหนแบบ downtrend ไปแล้วหรือวัฏจักร
อืม
ส่วนพันธบัตรเองมันก็จะขึ้นอยู่อ่ามันจะเป็นในรูปแบบของอ่าสัญญาเงินกู้กู้ยืมซึ่งมันจะให้ผลตอบแทนเนี่ยเป็นดอกเบี้ยกลับมาเพราะงั้นเนี่ยเรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะสำคัญไม่ใช่ว่าเราจะลงทุนกับอะไรก็ได้แต่ว่าเราต้องเลือกให้เหมาะสมก่อนว่าให้เหมาะกับเราก่อนว่าสินทรัพย์นั้นเนี่ยมันเหมาะกับที่จะลงทุนกับเราจริงๆหรือเปล่าครับ
อ่าใช่เลยเบรกกันตรงนี้เมื่อกี้ที่เราถามกันไปว่าใครที่แบบว่าเลือกไม่ถูกบ้างนะระหว่างกองทุนกับประกันสะสมทรัพย์นะคะซึ่งก็มีคุณเจเนาะบอกมาเหมือนกันนะกดหนึ่งมาเรียบร้อยนะคะว่าเป็นหนึ่งคนเหมือนกันที่ก็เลือกไม่ถูกเลยค่ะว่าจะเลือกอะไรดีระหว่างกองทุนกับประกันสะสมทรัพย์นะคะท่านอื่นๆมีคอมเมนต์มาได้เลยนะคะหรือถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ
อืม
part ของการเอ่อกองทุนหรือในส่วนของประกันออมทรัพย์ก็ทิ้งคำถามไว้ได้เลยนะเดี๋ยวปั่นถามให้นะคะเอาโอเค มา ทีนี้พอพอเมื่อกี้เราฟังแล้วเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าสุดท้ายแล้วเนาะใน part ของการเอ่อกองทุนรวมอะค่ะมันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อจำกัดเนาะซึ่งถ้าในมุมของข้อดีก็มีเยอะมากมายเลยแล้วก็มีหลากหลายให้เลือกจริงๆเนาะสุดท้ายมันอยู่ที่การที่เราต้องรับความเสี่ยงในการลงทุน ในเขาเรียกว่าอะไรในสินทรัพย์นั้นๆด้วยถูกไหมว่าเรารับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนถูกปะคะอืม
ใช่ เพราะว่ากองทุนรวมอ่ะมันมันไม่ใช่ มันไม่ใช่แค่ตัวเราอย่างเดียวเนาะมันมีเรื่องปัจจัยภายนอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็นโยบายที่มันมีเข้ามาผลกระทบด้วยมันก็เลยทำให้ผลตอบแทนที่ เราได้เนี่ยมันอาจจะไม่แน่นอนหรือว่าไม่คงที่ เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือที่อ่า มองข้ามไปไม่ได้ก็คือค่าธรรมเนียมในส่วนของการบริหารกองทุนเนาะแน่นอนว่าเรามีผู้จัดการในการบริหารกองทุนให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้บริหารคนเดียวเนาะเราต้องจ้างเขามาบริหารให้เราดูแลสินทรัพย์ให้เราเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันเพราะว่าตรงนี้เองอ่ะหลายคนเขาจะมองว่าผลตอบแทนรวมในกองทุนรวมเนี่ย มันเป็นเท่านี้แต่ว่าบางคนก็จะมองข้ามในการหักลบตัวค่าใช้จ่ายตรงนี้ออกไปทำให้ผลตอบแทนที่ได้จริงๆเนี่ยมันอาจจะต่ำ ไปกว่าที่เราคาดการเอาไว้หรือว่าที่กองทุนเขาแจ้งเราเอาไว้เนาะ ครับตรงนี้ก็ต้องระวังด้วย
อืม แล้วอย่างนี้ part กองทุนหรือกองทุนรวมที่แบบค่อนข้างจะคุ้นเคยกันหรือถ้าเกิดสมมติว่าคนสนใจอยากจะเริ่มในในการลงทุนในกองทุนรวมอย่างเงี้ยครับพอจะมีแนะนำไหมว่ามันเป็นแบบตัวไหนบ้างที่แบบคนนิยมหรือเป็นจุดตัวที่แบบเด่นๆอะไรเงี้ย
ก็หลักๆที่คนนิยมกันก็จะเป็นพวกในส่วนของกองทุนที่เป็น เอส เอส เอฟ เนาะกับ อาร์ เอ็ม เอฟ ซึ่งสองตัวนี้มันก็จะเป็นกองทุนรวมที่ เขาเรียกว่าเขาส่งเสริมให้เราเนี่ยออมเงินในระยะยาวซึ่งสินทรัพย์ที่เขาเอาไปลงทุนเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่ทั้งความเสี่ยงต่ำแล้วก็ความเสี่ยงสูงเลย เนาะแล้วก็ในตัวของ เอส เอส เอฟ อะครับมันตอนนี้ทางรัฐบาลเนี่ยเขามีนโยบายที่สามารถช่วยเราเนี่ยลดหย่อนภาษี ได้ด้วยเนาะตั้งแต่ปีหกสามถึงปีหกเจ็ด แต่ว่าใครที่กำลังแบบ อ่าตัดสินใจที่แบบเออฉันจะลงทุนใน เอส เอส เอฟ ดีไหม แล้วฉันจะได้ลดหย่อนภาษีด้วยอันนี้ก็ต้องเป็นข้อควรระวังนิดนึงแล้วกันเพราะว่า มันนโยบายของการลดหย่อนภาษีเนี่ยมันถึงปีหกเจ็ดเนาะก็คืออีกปีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ต้องรอดู รอดูแนวโน้มนโยบายของรัฐบาลไปก่อนว่าเขาจะต่อสัญญาในการลดหย่อนภาษีหรือเปล่า ไม่เช่นนั้นมันจะเป็นเหมือน แอล ที เอฟ สอง เนาะ
อ่ะ
อ่ะ เนาะแต่ส่วน
ใช่ อืม
อาร์ เอ็ม เอฟ เองเนี่ยมันก็แน่นอนว่ามันเป็นกองทุนในส่วนของการออมเพื่อเก็บไว้ใช้ในยามเกษียณอยู่แล้ว แต่ว่าเงื่อนไขของมันน่ะ มันก็คือการเราต้องออม ต้องออมต่อเนื่อง ห้า ปีเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วเราจะถอนได้ตั้งแต่อายุ ห้าสิบห้า นั่นหมายความว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นกองทุนที่ค่อนข้างที่จะมีสภาพคล่องที่ต่ำมากๆเนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลือกแบบ
อืม
<coughs> เลือกลงทุนแล้วก็ตัดสินใจดีๆเนาะ
เนาะก็เท่าที่ฟังก็อย่างที่บอกค่ะ ก็คือคนส่วนใหญ่จะเลือกกันใน part กองทุนรวม เพราะว่าแน่นอนมันได้ในสิทธิเรื่องของการลดหย่อนภาษีเนาะคนไทยเราก็ยังต้องจะต้องมีการบริหารภาษีควบคู่กันไปนะคะ มันก็เลยเป็นที่มาเหมือนกันว่าไอ้ขาตัวประกันเนี่ยแหละมันก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่คนก็สนใจ เพราะว่าตัวประกันก็สามารถไปลดหย่อนภาษีได้เหมือนกันใช่ไหมมันเลยทำให้เริ่มลังเลที่ว่าว่าแบบเอ้ยฉันจะเอาอะไรดีนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารู้จักของฝั่งฝั่งขากองทุนรวมไปแล้วแหละทีนี้เราลองมาดูฝั่งของขาประกันออมทรัพย์บ้างดีกว่าว่าประกันออมทรัพย์คืออะไรแล้วมันมีข้อดีกับข้อจำกัดอะไรบ้างนะคะเพื่อจะได้เอาไปลองเปรียบเทียบน้ำหนักกันดูนะว่าฉันชอบแบบไหนมากกว่ากันละกันนะคะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ เอ่อ ประกันชีวิตแบบออมทรัพย์นะคะ หรือที่ใครๆหลายคนเรียกว่าประกันแบบสะสมทรัพย์ค่ะ จริงๆก็คือตัวเดียวกันนะคะ มันก็คือผลิตภัณฑ์ทางการเงินรูปแบบหนึ่งที่อยู่ในรูปแบบของประกันชีวิตด้วยนะคะ แล้วก็เน้นในเรื่องของการออมนะคะ ซึ่งในส่วนนี้มันค่อนข้างมีข้อดีเยอะแยะมากมายเลยใน ใน ในแง่ที่ว่า เอ่อ การคนที่เขาต้องการออมเงินนะคะ ในกลุ่มประกันเนี่ย มันจะได้ เอ่อ ผลตอบแทนที่มากกว่าเงินฝากในธนาคารค่ะ และก็เมื่อเรา เอ่อ ออมจนครบทยอยจ่ายจนครบทุกๆปีนะคะ เราก็จะได้เงินก้อนกลับมาจากทางบริษัทค่ะ บริษัทประกันนะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของประกันสะสมทรัพย์เนี่ย มันก็จะมีให้เราเลือกค่อนข้างหลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ระยะสั้น ระยะกลาง หรือระยะยาวนะคะ แล้วแต่เป้าหมายการออมของแต่ละคนเลยค่ะ ทีนี้เรา เรามาลองดูข้อดีของประกันชีวิตในรูปแบบสะสมทรัพย์กันนะคะ
อืม
ว่ามีอะไรบ้าง จริงๆหลักๆเนี่ยมันก็มีประมาณ สี่ห้า ข้อนะคะ ใน เอ่อ ในข้อดีข้อแรกที่วาวาจะแชร์ให้ทุกคนฟังเลย ก็คือเป็นตัวช่วยใน <laughs> ทำให้เรามีวินัยในการออมค่ะ อันนี้ก็คล้ายๆกับตัวกองทุนเมื่อกี้เนาะ มันก็ช่วยในเรื่องของวินัยการออมได้เหมือนกัน เพราะว่าเราจะต้อง เอ่อ ทยอยส่งในทุกๆปีตามที่เราเลือกแบบแผนไว้นะคะ แล้วก็ข้อดีตัวที่สองเนี่ยก็คือเราจะได้การันตีเงินก้อนคืนค่ะ ก็คือทั้งเงินก้อนและเงินต้นที่เรา เอ่อ ส่งไปเนี่ยเราได้คืนมาครบนะคะ จะไม่ได้มีความเสี่ยงของ เอ่อ การลงทุนอะไรเงี้ย จะไม่ได้มีความเสี่ยงแบบนั้นนะคะ ซึ่งก็หมายความว่าตัวเนี้ยมันก็ให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ไม่มีความเสี่ยงความผันผวนของตลาด ไม่ต้องกังวลใจในเรื่องนั้นค่ะ มันค่อนข้างเหมือนแบบเรียกได้ว่าความเสี่ยงต่ำหรือแทบไม่มีความเสี่ยงเลย อ่า แล้วก็ เอ่อ ในกรณีที่เราเกิดเหตุไม่คาดฝันนะคะ หรือจากไปก่อนเนี่ย ประกันชีวิตรูปแบบสะสมทรัพย์นะคะ ก็ทำหน้าที่เหมือนประกันชีวิตเหมือนกันค่ะ จะได้ในเรื่องของการคุ้มครองชีวิต
อา โดดเด่นเนาะ
ค่ะพี่ป่าน
อืม
ใช่ มัน มันมีข้อดีตรงนี้ เพราะว่า เอ่อ เวลาที่เราอะฝากเงินเนาะ ถ้าสมมุติเปรียบเทียบระหว่างการฝากเงินในธนาคาร หรือว่าฝากเงินที่ประกันชีวิตนะคะ มันก็จะต่างกันตรงที่ว่า สมมุติเราฝากเงินธนาคารไป หนึ่ง ก้อน แล้วก็ฝากเงินที่ประกันชีวิตอะค่ะ หนึ่ง ก้อน ด้วยเงินเท่า ๆ กันค่ะ แต่ถ้าวันหนึ่งเราจากไปก่อนเนี่ย
อืม
ธนาคารเขาจะไม่ได้มีเงินคุ้มครองชีวิตมาให้กับครอบครัวของเรานะคะ แต่ในขณะที่ประกันเนี่ยเขาจะชูโรงและเป็นหัวใจหลักเลย ก็คือได้ในเรื่องของการคุ้มครองชีวิตด้วยค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ข้อดีของประกันสะสมทรัพย์เนี่ย ก็ยังช่วยให้เราสามารถลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทเลยค่ะ
อืมเนาะ
อืม ค่อนข้างดีเลยค่ะ
มันก็ เอ๊ะ อันนั้นก็ลดหย่อนได้ อันนี้ก็ลดหย่อนได้นะ มันก็เลยไม่รู้จะเลือกอะไรดีนะคะ แต่แน่นอนพอมันมีข้อดี มันก็อาจจะต้องมีข้อจำกัดใช่ไหมพี่วา
ใช่ค่ะ เอ่อ ในข้อจำกัดจริงๆก็มีบ้างนะคะ อย่างข้อแรกเลยเนี่ย เราจะต้องส่งเบี้ยประกันค่อนข้างสูงค่ะ เนื่องจากว่าปกติแล้วเนี่ย เอ่อ การทำประกันสะสมทรัพย์เนี่ย เขาจะทำในรูปแบบการจ่ายรายปีค่ะ จะไม่ค่อยมีใครทำเป็นรายเดือน ดังนั้นแล้วเนี่ย พอเราต้องจ่ายทีมันจะเป็นเงินก้อนก้อนหนึ่ง อย่างที่ว่าบอกไป ซึ่งมันก็จะโยงในเรื่องของการมีวินัยในการออมที่ว่าเราจะต้องวางแผนการเงินให้ชัดเจนก่อน แบ่งสัดส่วนการเงิน แล้วเราก็ออมทุกๆเดือนนะคะ เพื่อที่จะส่งรายปีค่ะ แล้วก็ข้อจำกัดถัดมานะคะ ก็คือ เอ่อ มันจะค่อนข้างมีสภาพคล่องต่ำค่ะ หมายความว่าจะต่างจากธนาคารตรงที่ว่าธนาคารเราสามารถที่จะดึงเงินออกมาได้ตลอด ในขณะที่เราฝากเงินกับประกันเนี่ย มันจะเป็นเงินก้อนที่ล็อกเงินไว้นะคะ เพื่อให้เรามีเงินเก็บแน่ๆในอนาคต แล้วได้เงินปันผล เอ้ย ไม่ใช่เงินปันผล ได้ดอก เอ่อ ใช่เงินปันผลพิเศษตรงนั้นในอนาคตค่ะ
ยาก อา
ที่มันจะทบๆกันไป ดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะต่างในเรื่องของสภาพคล่องนะคะ
อืม
ถัดมานะคะ ก็คือผลตอบแทนเนี่ยแม้ว่าจะสูงกว่าเงินฝากค่ะ แต่ถ้าเทียบกับการที่เราไปลงทุนในผลิตภัณฑ์การเงินตัวอื่นๆแล้ว เช่นกองทุนอะไรเงี้ย มันอาจจะได้น้อยกว่าค่ะ คือถ้าคนที่ไปลงทุนพวก เอ่อ หุ้นกองทุนอะไรต่างๆเนี่ย เขามีโอกาสที่จะได้รับเงินปันผลอะไรเงี้ยค่ะ มากกว่านะคะ แต่ความเสี่ยงก็อีกเรื่องนึงนะ ก็ต้องไปเทียบดูกันไปค่ะ และสุดท้ายนะคะ ถ้าเราจ่าย เอ่อ ดอกเบี้ยครบกำหนดแล้วเนี่ย เราก็จะได้เงื่อนไข เอ่อ เราจะได้ผลตอบแทนค่ะ ตามเงื่อนไขที่เราตกลงกันไว้กับทางบริษัทประกัน บริษัทประกันก็จะให้เงินก้อนเรากลับมา เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นความแตกต่าง
อืม
แล้วก็ข้อดีและข้อจำกัดที่บอกไปค่ะ
เนาะ เข้าใจได้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะ คือแน่นอนในเรื่องของสภาพคล่องเนาะ ก็เป็นจุดที่ค่อนข้างเห็นได้ชัดนะคะ แต่ปั่นก็มองว่าทั้งใน พาร์ต ของกองทุนรวมกับประกันออมทรัพย์อะ มันเหมือนเป็นตัวสร้างวินัยให้กับเราทั้งคู่นะ เพราะว่ามันเป็นการเน้นในการออมระยะยาวเนาะ กองทุนรวมออมสั้น ๆ ก็คงไม่น่าจะได้ผลตอบแทนดีถูกไหม ใช่ไหมเฟรม
ใช่คือพูดถึงการการลงทุนแล้วเนี่ย
ถ้า ปี
คือขั้นต่ำแบบให้ มินิมัม เลยนะ คือแบบ ห้า ก็แบบว่า ว่าน้อยแล้ว คือแบบขั้นต่ำจริง ๆ คือต้องเป็น สิบ ปี อย่างเงี้ย มัน มันถึงจะแบบเห็นผลตอบแทนที่มันแบบ
อืม
เออ ค่อย ๆ โตขึ้น ถ้าเป็น Short term อย่างเงี้ย
อืม
คือผมมองว่ามันไม่เหมาะเนาะ ด้วยปัจจัยที่มัน ของภายนอกที่มันทำให้ตลาดผันผวน อย่างเงี้ย อืม
อืม เนาะ เพราะฉะนั้นทั้งคู่มันเลยเป็นการเก็บออมระยะยาวทั้งคู่เหมือนกันค่ะเนาะ ก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ในเมื่อถ้าจะต้องเก็บยาวทั้งคู่แล้วกัน มันก็เลยทำให้เลือกยังไงดีนะ ทีเนี้ยพอมาฟังถึงตรงเนี้ยปุ๊บก็เห็นภาพมากขึ้น แต่ทีเนี้ยคนก็เริ่มอาจจะรู้สึกว่าแบบ แล้วจะรู้ได้ยังไงอะว่ากองทุนอะเหมาะกับเราหรือเปล่า หรือประกันออมทรัพย์มันเหมาะกับคนกลุ่มไหนแบบไหนบ้างอะคะ พอจะมีแบบ ยกตัวอย่างให้หน่อยได้ไหมว่า เฮ้ย ถ้าจะทำใน part ของกองทุนรวมเนี่ย เหมาะกับกลุ่มคนประเภทไหนแบบไหนบ้างคะ
อะ ได้ครับ ก็ถ้าเดี๋ยว เดี๋ยว sum up ให้อีกทีแล้วกัน ก็ถ้าเป็นในส่วนของประกันนะครับ ก็อย่างที่พี่วาวาได้พูดไป ก็คือมันจะได้ผลตอบแทนแน่นอนเนาะ แล้วก็มันการันตีเงินก้น เงินต้น ขอโทษ <chuckles> อะการันตีเงินต้น
ครั้งแรก
แต่ว่าแล้วก็มัน
นี้
มันเป็นเครื่องมือชนิดเดียวเนาะที่ได้ความคุ้มครองชีวิตเพิ่มให้มา ให้ ให้เรามาด้วย ส่วนกองทุนเองเนี่ยมันก็มีสินทรัพย์ให้เลือกมากมายหลากหลายเนาะ แต่ว่ามันมีความผันผวน ซึ่งมันใช้ แต่ว่ามันใช้เงินลงทุนน้อย มันเหมาะกับ
อืม
อ่า คนที่ ที่จะอยากที่จะสร้างวินัยในการออมเนาะ ซึ่งผลตอบแทนเนี่ยมัน มันไม่การันตี อาจจะได้มากหรือน้อยกว่า อันเนี้ยขึ้นอยู่กับปัจจัย อย่างเช่นตลาด ซึ่งเราควบคุมไม่ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเรารับความเสี่ยงได้ เราต้องการผลตอบแทนที่มันสูงเนี่ย ก็กองทุนก็เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์เนาะ แต่ถ้าเงินเราเนี่ย เหลือเยอะแบบโห ฉันใช้ไม่หมดเลยวันเนี้ย สอง
<chuckles> เงินเหลือ
ลงทุนทั้งกันแล้วก็กองทุนเลย
อา
อันเนี้ยแนะนำเนาะ ซึ่งการที่เราจะเลือก เครื่องมือในการออมเนี่ย มันก็ต้องย้อนกลับมาตัวที่ตัวเราด้วยว่าสินทรัพย์ เอ้ย วัตถุประสงค์ของเราที่จะใช้เงินก้อนนี้มันคืออะไรเนาะ ซึ่งถ้าเราไม่รีบต้องการความแน่นอน แล้วก็ต้องการที่จะสะสมไว้อย่างต่อเนื่อง แถมได้ความคุ้มครองชีวิตด้วย ประกันก็ตอบโจทย์ แต่ถ้าเรารับความเสี่ยงในระหว่างการออมได้ มีความผันผวน แล้วก็ไปลุ้นผลตอบแทนเอาปลายทาง อันเนี้ยกองทุนรวมก็ตอบโจทย์ ครับ
อืม
ก็แต่สิ่งสำคัญเลย มัน ไม่ใช่ว่าเราเลือกเครื่องมือแล้วเนาะ แต่ว่า มันมีเรื่องของการจัดสรรเงินเนี่ย ในเงินออมหรือว่าลงทุนเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย โดยที่เงินออมหรือเงินที่เรานำไปลงทุนนั้นเนี่ย มันต้องมีความ มีการปลอดภาระหรือว่าไม่เอาไปใช้ทำอะไรอย่างอื่นเนาะ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ต้องเยอะ เพราะว่าถ้าออมแล้วถอนออกมาบ่อยๆเนี่ย นอกจากเสียวินัยแล้วก็ยังมีโอกาสที่เราเนี่ยจะเก็บเงินไม่ได้อีกครับ
จริง อันนี้จริง
ก็เป็นประมาณนี้
อืม เฮ้ย จะบอกว่าแบบจริงๆอ่ะมันควรเป็น คือด้วยพอมันเป็นออมแล้วเป็นระยะยาวทั้งคู่เนาะ ก็มองว่ามันควรจะต้องเป็นเงินที่ เป็นเงินที่เราไม่จะ ไม่ได้รีบจะใช้มันในแบบ ห้า ปี หรือแบบปี สอง ปีใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันควรต้องเป็นเงินที่แบบเราสามารถที่จะปล่อยให้มันอยู่ได้นานๆยาวๆ แล้วก็เห็นด้วยค่ะว่าถ้าวันนี้กำลังเราไม่ได้ยังไม่ได้แบบมีกำลังในการเก็บออมหรือลงทุนในปริมาณที่สูง ก็ไม่ต้องแบบไปแบบเอาพุ่งตรงเหมือนมันไม่ต้องดันทุรังขนาดนั้นเนาะ เพราะว่า
ใช่
สุดท้ายอะความสม่ำเสมอและวินัยคือสิ่งที่จะทำให้เงินของเรามันเติบโตงอกเงยเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเก็บออมในวิธีการใดใดก็ตามเนาะ อืม เนาะ ฟังถึงตรงนี้ก็เชื่อว่าน่าจะมีคำถามแล้วก็จริงค่ะ มีคำถามนะคะ คุณเจถามว่ากองทุนซื้อได้ช่องทางไหนบ้างครับ อืม สำหรับคนที่สนใจใน part ของกองทุนและ อ่า มีช่องทางไหนที่สามารถได้บ้างคะ
ก็ ก็จะมีในส่วนของทางที่เป็นโบรกเกอร์เนาะ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารเอง
อืม
หรือว่าโบรกเกอร์ที่รับซื้อกองทุนโดยตรง อันนี้ก็สามารถซื้อผ่านธนาคารได้เลยเนาะ อันนี้มันก็ค่อนข้างสะดวกครับ
เนาะ
ประมาณนี้
แล้วถ้าจะซื้อประกันล่ะคะ <chuckles>
ถ้าซื้อประกันก็ติดต่อพวกเราสามคนได้เลยครับ
นะ ก็ได้
ยินดีให้บริการทุกระดับประทับใจ
<chuckles> ใครมีคำถามก็พิมพ์มาได้นะคะเนาะ เพราะฟังมาถึงตรงนี้ก็เชื่อว่าน่าจะได้แบบว่าไอเดียแหละ แล้วก็พอจะเริ่มเห็นแล้วแหละว่าแบบเฮ้ย ทั้งในขาของกองทุนรวมเอง ทั้งใน part ของประกันออมทรัพย์เองเนี่ย มันมี เอ่อ ข้อดี ข้อจำกัดแตกต่างกันอย่างไร แล้วมันฟิตกับเราเหมาะกับเราแบบไหนเนาะ เพราะสุดท้ายแล้วอะ อย่างที่ ที่เฟรมบอกอะว่ามันก็คือต้องอยู่ที่วัตถุประสงค์ด้วยแหละว่าเราอยากจะเก็บออมเพื่ออะไรนะคะ มันก็จะได้หยิบเครื่องมือที่ถูกต้องมาใช้เนาะ ก็ฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็อยากให้อันนั้นเฟรมฝากอะไรส่งท้ายนิดนิดนึงได้ไหม ตอนก่อนที่แบบสำหรับใครที่กำลังแบบมองหา part ของการวางแผนการเงิน ไม่ว่าจะกองทุนรวมหรือประกันออมทรัพย์ก็ตามค่ะ
ก็อยากจะบอกอย่างนี้กันว่าคือไม่ว่าเราจะลงทุนใน ไม่ว่าเราจะออมในเขาเรียกว่าอะไร คือเครื่องมือทางการเงินน่ะมันมีหลากหลายชนิดหลากหลายรูปแบบเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะเลือกแล้วจัดสรรเนี่ยให้มันเหมาะกับสถานการณ์ของเราในตอนนั้นๆ ไม่ใช่ว่าคือแบบเรารักการลงทุนชอบการลงทุนเราทุ่มไปกับการลงทุนอย่างเดียวเลย แต่ว่าเราไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้นึกถึงว่าลืมลืมการปกป้องความเสี่ยงของเราไปตรงเนี้ย ซึ่งในอนาคตถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเกิดเหตุที่มันแบบไม่คาดคิดหรือไม่คาดฝันขึ้นมา เงินที่เราลงทุนไว้เต็มแม็กเนี่ย มันอาจจะย้อนกลับมาจ่ายให้เงินที่เราต้องอ่าลืมบริหารความเสี่ยงตรงนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นก็จัดสรรปันส่วนให้มันแบบพอเหมาะพอควรเนาะ ก็จะได้มีเขาเรียกว่าการบริหารการวางแผนทางการเงินที่ดีของแต่ละคนเนาะ
อือฮึ
ครับ
กับอีกอันนึงที่ที่เห็นด้วยก็คือเรื่องของความรู้เนาะสุดท้ายแล้วการที่เราจะทำอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเครื่องมืออันไหนก็ตามก็เชื่อว่าความรู้ยังคงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเสมอเพราะถ้าวันนี้เรามีความรู้เราก็จะสามารถหยิบจับเครื่องมือที่ถูกต้องและเหมาะสมได้ใช่ไหมคะก็เพราะฉะนั้นเติมความรู้เพิ่มเข้าไปด้วยนะคะเราก็จะได้บริหารการเงินของเราได้ดีนะคะโอเคฟังมาถึงตรงนี้แล้วค่ะหลายๆคนอาจจะแบบเฮ้ยถ้าเกิด
แต่ถ้าเครื่องมือตรงไหนมีเครื่องมือตรงไหนหรือว่าติดตรงไหนไม่เข้าใจเนี่ยพวกเราสามคนเป็นที่ปรึกษาทางการเงินสามารถอธิบายแล้วก็เขาจะช่วย support ในเรื่องของเครื่องมือทางการเงินต่างๆที่ทางคุณผู้ชมเนี่ยไม่เข้าใจได้เป็นอย่างดี
เออนะก็ฝากติดตามได้ค่ะทั้งนั้นฟังถึงตรงนี้นะคะหลายๆคนก็จะแบบว่าถ้าอยากจะติดตามเฟรมนะคะจะติดตามเฟรมจากช่องทางไหนได้บ้างอ่าให้เฟให้เฟรมฝากหน่อยละกันค่ะมีช่องทางไหนบ้าง
อ่ะได้ครับ ก็อ่าฝากติดตามผมด้วยนะครับก็ผมมีเพจ Facebook เป็น Insurance กรมธรรม์เดินได้แล้วก็ ไอ จี ครับเป็น insurance dot th ครับผม
เฟรมให้
ว่าติดตามแล้วแหละพี่ป่านชอบมากเลยคือเขาให้ความรู้ดีเหมือนกันนะอืม
ให้คำ บ้าง ใช่ขยายนิดนึงให้ความให้คำปรึกษาอะไรบ้างยังไงบ้างหรือแบบถ้าเกิดใครอยากจะแบบปรึกษาเฟรมอ่ะมีด้านไหนบ้างคะที่เราให้การดูแลอยู่
ก็หลักๆก็จะเป็นในส่วนของตัวประกันเนาะเพราะเรามาเป็นที่ปรึกษาทางการเงินแล้วก็ตัวแทนประกันชีวิตก็เมนหลักก็จะเป็นตัวประกันแล้วก็ตัวภาษีแล้วก็กองทุนการลงทุนอันนี้ก็ปรึกษาได้เนาะแล้วก็หรือแม้แต่จะเป็นเขาเรียกประกันที่มีการเอาการลงทุนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็คือ Unit Link เนาะซึ่งเราสามคนทั้งหมดในเนี้ยเราก็มีไลเซนส์เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นประกันควบการลงทุนเนี่ยเราสามารถปรึกษาเราได้ทั้งสามคนเลยนะครับ
เดี๋ยวขึ้น คิว อาร์ Code ของเฟรมให้ค่ะด้านนี้นะขยายอีกทีหนึ่งเนาะก็ติดตามได้นะกับน้องเฟรมนะคะที่ปรึกษาการเงินและด้านการลงทุนนะคะทางเพจ Insurance นะคะกรมธรรม์เดินได้เนาะก็มีทั้งช่องทาง Facebook เนาะเอ่อ ไอ จี นะคะแล้วก็เบอร์โทรสามารถสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ปรึกษาทักไปพูดคุยกับเฟรมได้เลยนะคะโอเคค่ะโอเคมางั้นมาถึงตรงนี้แล้วก็ต้องขอบคุณเฟรมมากๆเลยนะคะที่วันนี้เนาะมาเมาท์มอยกับเราสองคนมาเมาท์มอยกับสองซิสนะคะก็หวังว่านะใครอยากจะให้เฟรมมาอีกนะคะก็ request มาได้นะคะเดี๋ยวมีหัวข้อครั้งถัดๆไปนะเราจะได้แบบว่าไปเชิญเชิญมานะต้องบอกว่าคิวเขาแน่นนะคะท่านนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าจะได้คิวคุณเฟรมมาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากให้คุณเฟรมมาอีกเนาะชอบแบบนี้นะคะก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะได้แบบว่ามาเมาท์มอยมาพูดคุยกันอีกเหมือนเดิมนะคะวันนี้ต้องขอบคุณเฟรมมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
โอเค นะก็วันนี้นะคะยังอยู่กับเราเหมือนเดิมนะคะ ก็สำหรับเราสองคนนะพี่วาเนาะอ่า
ค่ะ
เขาเรียกอะไรอะถ้าเราอยากจะปรึกษาทางด้านการเงินกลับมาสนใจเป็นที่ปรึกษาการเงินนะคะ จริงๆเฟรมก็เปิดรับสมัครทีมเหมือนกันนะคะ ก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยเนาะปรึกษาการเงิน วางแผนการเงินประกันภาษีนะคะ ก็สแกน คิว อาร์ Code ด้านบนได้เลยนะคะ ส่วนถ้าเกิดอยากจะร่วมเป็นทีมงานกันนะคะ กับพวกเรานะคะ มีทั้งป่านพี่วาวา มีทั้งเฟรมเนาะ แล้วก็ท่านอื่นๆนะคะ ที่อยู่ในทีมงานเดียวกันนะคะ ก็มาสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนะคะ แล้วก็มาพูดคุยรายละเอียดกัน แล้วก็มาร่วมทีมกันได้นะคะ วันนี้เราก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ พบเจอกันใหม่ได้เหมือนเดิมวันพุธหน้านะคะ เวลาเดิม หกโมงครึ่งนะคะ สองซิกเมาการเงินค่ะ จะมีเกสท่านไหนมาอีกนะคะ ก็อยากให้ติดตามนะคะ แล้วก็อยากให้ มีอะไรที่เราอยากให้เราแบบมาแชร์มาอัปเดตมาพูดคุยก็แจ้งมาได้นะคะ สำหรับวันนี้เราสามคนต้องขอตัวไปก่อนเนาะ แล้วยังไงพบกันใหม่ค่ะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ